เอาแล้วพี่น้องเอ้ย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 อย่างเงี้ย เอาแล้วครับโอ้โหนี่ครับโอ้โห เอ้ยโอ้ เอาแล้วครับใส่บิ๊กครับ ตึ้ง ไปที่ปล่อยครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับช่องโก๋ริมฝั่งอีกแล้วครับ ครับวันนี้ช่องโก๋ริมฝั่ง ผมกับป้ามาตกปลาก่าอีกแล้วครับผม อากาศดีครับ บ่มีแดดครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้ หาตกปลาก่าไปเลี้ยงครับเลี้ยงในบ่อครับผม ลองเลี้ยงปลาก่าเบิ่งเนาะ ว่ามันจะแพร่มันจะ โอเคบ่การเลี้ยงน้ำบ่อน้ำกระชังสิครับ นี่ว่าน้องเก่าครับน้องแปนครับ โอเคตรงนี้ละเอ๊ะ นี่ครับ ครับแปนครับเป็นไม้ปลาก่าได้ครับนี่ ไม้บ้านผมเองครับนี่ตกตั้งหน่อยหอยใหญ่ครับ มาลองครับว่าจะมีตัวใหญ่ป่ะครับ แต่ว่าตัวน้อยตัวใหญ่ก็เอาเบิดแล้วครับวันนี้ครับเราเอาไปปล่อยอยู่สระ นี่ครับเหยื่อเฮากับนี่คือเก่าครับ กุ้งฝอยครับ กุ้งฝอยสอนมากครับโกเอก่อนครับนี่ สอนว่าหลายเทียครับ เอเป็นไฟเรียกว่า ไปตักท้ายนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลองกันเลยครับถึงไม้แล้ว ครับพ่อกับมาเริ่มเลยครับนี่ วิธีการใช้เหยื่อก็เหมือนเดิมครับที่คลิป แรกๆเขา ที่ผมบอกไปครับ ใส่เหยื่อกุ้งเลยครับ กุ้งก็เด็ดหนวดกุ้งออกจักหน่อยครับ ครับหา หยอด ตีน้ำครับ ย้อนครับ เอาแล้วครับโอ้โหนี่ครับโอ้โห มาแล้วครับตัวแรกโอ้ตัวนี้ ครับไม้แรกเลยครับ ไม้แรกตัวแรกเลยครับ กาครับ โอ้แม่ไข่ด้วยนี่ โอ้ล่ะ โอ้ ลงไปพ่อ10 วิครับจัดเลย ใส่นี่ ออกซิเจนอย่างดีครับ จัดเลยครับตัวแรกไม่แรก ถึง10 วิ มีตัวสองป่ะ ลมพัดว่ะ โอ้โหได้แล้วครับ โชว์ดู นี่ตัวสวยครับ เลือกดิ ไว้จะต้ม พอหลอดดอกกับไปปล่อย ดิ เอ้ยโอ้นี่โอ้
ใส่ดีเดียว
นี่ครับ
ไข่อยู่กำลังไข่อยู่
ว้าวโธ่
นี่
โอ้บังใส่ปลาครับ
ไข่ไข่เล่น
เอ๋บังใส่ปลาทุกคนเอ๋
โอ้ เจ๋ว
โอ้เดี๋ยวเราไปนี่ช้ำไหมปลากี่ช้ำครับ ใส่ไงครับนี่ กับจุดเดียวครับ จุดเดียวเลยตัวนี้4ตัวครับแต่กับเปลี่ยนหลุมมองได้บ่ต่อก็เอากับเปลี่ยนหลุมเอา ครับผม ครับเอาเลยครับลากแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาละครับอุ้ยหลุดปาด ตัวบอกไงวะเฮ้ยทำกันได้วะ หลุดครับ เอาแล้วอีกแล้ว ครับต้นทุนครับ เปลี่ยนหมองครับ เรื่อยๆครับ ก็ไปไกลครับแถวๆนี้แหละ นี่แหละมา ต้องเปลี่ยนไก่ครับแถวๆนี้แหละ เอาแล้วนะเนาะ อุ้ยหลุด โอ้ย หลุดครับหลุดแล้ว โอ้กินยางแห้งเลยมัน เอ้ย มันบ่กินเฮาก็ ต้องตีน้ำไหมครับ เกินมากครับ ขยันขยันตีน้ำมัน โอ้ยหลุดไปเลยว่ะเฮ้ยเอาละเฮ้ยนี่อู้ยแน่ เอา คือหลุดดีแท้ เอ้ยเอ้ย นี่ครับ หลังจากหลุดไป2ตัว เอาบัวครับบัวตาตี
แม่นนึง
นั่งเล่นเพื่อนๆครับตกเพื่อนๆเคี้ยวไปด้วย
นี่ก็หาดีเลย จริงนะ
โอ้ เสียบ ส่งตัวหน่อยเถอะวะ เอ้ยบ่หน่อยเด้อเนี่ยเอ้ยโอ้ แม่ง ตัวนี้ต้องใช้ที่ได้ต้มครับ เข่าจำเลยอี เอาแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงอู้
ไอ้โอ้
อู้
ยใหญ่บ่
ปื๊ด ตัวนี้ครับ
ใหญ่
ปื๊ด
ไม่ใช่ตัวดึง
ดึงเกือบเมื่อคืนครับโอ้แต่ว่าเขาเลิกวะ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
นี่สุดยอดครับแต่เขาเลิกครับโอ้ยปล่อยไปเลยดอกต้องใส่ต้มตัวนี้ ต้องต้มอย่างเดียว
นี่
นี่ เขาเลิกครับ
ถึงจะถึงจะไป
บ่เหลือ ขอถ่ายรูปกันโอ้ของเอะไอ้เราครับ เบิ้ง ของผมปวดทั้งแหลกคนเอะใส่กี่เราปลา เบิ้งใส่ปลาครับ มึงดู โอเคมึงใส่ปลาไหม
ครับ ใครครับใคร
เบิ้งผมปวดทั้งแล้วอยู่ไอ้ถ่ายรูปกับคุณเอะได้เราโอ้ หมองนี่มีตัวไงวะ
ไปไหนนี่ตัวนี้สมบูรณ์
เออ
เนี่ยขั้นเลย
โอเค ไป แล้วครับ โอ้ยร้อน ข้าแต่ ตั้งดับน้ำ โอ้ปาดว่ะ คุณเอครับ โชว์ดู ปาดเปลือกปลาก้าไหม สุดยอดครับ
มาแล้วสอง
โอ้โห
สงสัยจะเป็นสายต้มเพราะกินนานจังเลย
<laughs> เอาแล้วครับ
ไอ้สวย
โอ้ครับนี่ครับมาเบิ่งผลงานวันนี้ครับผมโอ้ นี่ใส่บิ๊กครับ ซึ่ง ไปสิปล่อยครับ สุดยอด นี่ใส่ยังไงเลยไข่เต็มท้องมันเป็นแม่พันธุ์ที่ดีเลยครับนี่ครับเดี๋ยวไปปล่อยอยู่ กระชังครับ ให้ไปเลี้ยง ขยายพันธุ์ครับ นี่ ถือว่าสุดยอดเลยครับมื้อนี้ อากาศดีความครับบ่ฮ้อนครับคุณเอเนี่ยคุณเอเจอจะใส่ยังไงเลยวันนี้ เบิ่ง เล็กๆเบิ่งน้อยๆแถวนี้ครับ น้ำลึกครับทางอื่นเป็นน้ำตื้นเบิดนี่แถวนี้จะเป็นน้ำลึก น้อยๆนี่ปลาตัวใหญ่ โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปปล่อยกันครับปล่อยกระชังครับ ครับผม